เป็นไงบ้างครับพัทลุงกับแนวทางของเลข2กับการเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาค่อนข้างที่จะหลายคนไม่ทราบว่าการเสริมตัวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็เป้าหมายของทีมในเลข2ครับ
คือวันนี้เราขาดตัวผู้เล่นตั้งแต่เลข1มานะครับเราต้องการนะครับปีนี้จริงๆเลข2แล้วเราต้องการเป้าหมายคือเลขตัวเดียว คือพยายามที่จะอยู่6 7 8 ตรงนี้ให้ได้
ครับผม
นะครับแล้วก็เลยต้องเสริมตัวที่ขาด เข้ามานะครับตัวที่ขาดของเราเหมือนกับว่าตัวต่างชาติเราก็มีมาครบตามโควต้า ครับ
แล้วน้องๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในทีม
บรรยากาศในทีมน้องๆก็โอเคกันอยู่นะครับความสามัคคีทุกอย่างดีกันอยู่เรายัง กลมเกลียวกันอยู่วันนี้ด้วยสภาพ สนามประมาณนี้ครับ
ครับผมฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับผม
ฝากแฟนบอล ชาวพัทลุงนะครับพวกเราเองวันนี้เราทำทีมด้วยใจรักจริงๆวันนี้ทำทีมด้วย สปิริตของทีมอยากให้มีพัทลุงมี บอลเชียร์ ก็เลยอยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆในเมื่อก็เปิดโอกาสที่เราเชียร์แล้ว
ครับผม โอเคครับ